แม่ของน้องออมเป็นกระดูกพรุนทุกคนเป็นกระเพาะเป็นลำไส้ติดเชื้อนะคะลำไส้เป็นเชื้อราค่ะทุกคนลำไส้อ่ะเป็นเชื้อราหมอส่องกล้องอ่ะเจอเป็นเชื้อราแบบว่า สีดำเลยอ่ะทุกคนเป็นสีดำเลยอ่ะนะคะทีนี้เอาไปตรวจเครื่องนะคะเอาเอาตัวเนี่ยเข้าไปตรวจ ในเครื่องอ่ะปรากฏว่าตรงลำไส้อ่ะพบว่าเป็นสีดำมากๆเอาแม่นะคะไปเข้าอุโมงค์นะคะเออ ทีนี้แม่เป็นอะไรอีกเป็นกระดูกทับเส้นประสาทนะคะปวดมากอะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ เป็นกระดูกพรุนกระเพาะลำไส้เป็นเชื้อราเชื้อราสีดำเต็มเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นกระดูกทับเส้นประสาท น้องออมเขากินอะไรเขาให้ลูกเขากินอะไรเขาก็เอาไปให้แม่เขากินทีนี้แล้วก็เล่าก็ก็บอกว่าเออตัวเองกินแล้วเป็นยังไงลูกกินแล้วเป็นยังไงอย่างเงี้ยเพื่อให้แม่ได้กินแม่ก็กินทุกคนแม่ก็กินเหมือนที่ออมให้กินนะคะปรากฏว่าเอาไปเข้าอุโมงค์อีกรอบหลังจากกินผ่านไปครบสามเดือนนะคะทานทานของน้องออมคู่กับยาหมอไปด้วยกันทานควบกันนะคะอันนี้ทานคู่กันทานครบสามเดือนไปเข้าอุโมงค์ คุณคะอันนี้คือเรื่องมหัศจรรย์ปรากฏว่าหมอบอกว่า จากลำไส้ที่เห็นมีเชื้อราสีดำ กลายเป็นลำไส้เป็นสีชมพู โอ้โหทุกคนจากลำไส้อ่ะ เป็นสีดำนะคะสีดำเลยนะแล้วหมอเอาเข้าอุโมงค์ไปตรวจ ออมบอกหมองงทำไมสีดำไม่มีเหลือเลย อันนี้สามเดือนผ่านไปนะนะคะ ใช่บ้านน้องออมผลลัพธ์แบบชัดเจนมากปรากฏว่าลำไส้เป็นสีชมพู แม่เจ้าสุดยอดแล้วที่สำคัญที่แม่เป็นกระดูกทับเส้นประสาททุกคน คุณคิดดูนะตอนที่แม่เป็นตอนที่แม่ตอนที่ออมเอาน้ำแดงไปให้แม่กินมันกระทุ้งหนักจนแม่เจ็บแม่ปวดแต่แม่กินแบบเจ็บปวดก็กินสู้นะคะกินสู้ไปเลยตอนนี้ ปกติทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะทุกคน เหมือนที่ครูอธิบายในเรื่องของภาวะกระทุ้งโรคกระทุ้งพิษ ครูก็ครูก็เปรียบให้ฟังชัดๆอะค่ะทุกคนหลายคนกลัวแล้วเลิก ไม่ว่าอะคุณไม่ได้ไปกินยาแก้ปวดแก้อักเสบถ้ากินยาแก้ปวดมันไปกดให้เราหายปวดถูกต้องไหมพอยาหมดฤทธิ์มันปวดคืนถ้าเกิดภาวะความปวดมันยังอยู่มันปวดคืนมันไม่ได้รักษาแต่มันยับยั้ง สองกินยาแก้อักเสบ กินไปทุกคนแน่นอนยาพวกนี้ค่ะมันเป็นมันมันจะทำให้เราแบบว่ามันเหมือนกดลงไปอะค่ะเข้าใจเนาะมันไม่ได้ทำให้เราหายขาดมันยังคงมีเชื้ออยู่เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันภาวะกระทุ้งพิษกระทุ้งโรคก็เช่นเดียวกันเวลาเรากินไปแล้วเราจะไปเจอภาวะที่อย่างเช่นคนเป็นปวดเข่าปวดข้อ ปวดกระดูก แน่นอนเรากินเข้าไปอ่ะมันไปเจอสิ่งที่เราปวดที่เราเป็นว่าอ๋อกระดูกอักเสบอ๋อไขข้ออักเสบอ๋อกล้ามเนื้ออักเสบแน่นอนมันจะทำให้กล้ามเนื้อคุณอ่ะปวดมากขึ้นมันจะทำให้กระดูกคุณปวดมากขึ้นมันจะทำให้อะไรที่คุณเป็นอยู่ปวดมากขึ้นนะคะเป็นเรื่องปกติเลยมันจะปวดมากขึ้นแค่วันสองวันสามวันเท่านั้นพอหลังจากนั้นมันจะเบาอาการลงเบาอาการลงแล้วอาการมันก็จะหายไป เห็นไหมมันเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ